ก็มาหาน้องโตโต้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาแล้วจ้า สวัสดีตอนบ่ายจ้า น้องโตโต้ Good afternoon จ้ะมานี่มา มานี่มาเร็วเร็วมานี่มาแล้ว มานี่ดาโตโตโต้มา <laughs> มาอยู่มุมนั้นดีกว่า มุมนั้นหนูจะสวยกว่า ตามแม่มา ตามมา ตามมา ตามมาแล้ว สวัสดีครับผม กินข้าวยัง โตโต้กินข้าวยัง โตโต้เป็นปลาแรดนะคะ น้องอายุ4 ขวบค่ะ ตอนแรกนึกว่า3น้อง4 ขวบแล้วนะคะ น้องจะอยู่กับ เพื่อนๆหลายตัวมากเลยค่ะไหนไหนโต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  โตโต <laughs> โตโต โอ้โห อยู่ที่ร้านอาหารพอเพียงนะคะ ตีลังกาตีลังกาโตโต้ตีลังกา น้อง4 ขวบแล้วค่ะต้อยมาทานข้าวต้อยก็จะแวะมาทักทาย say hello น้องที่นี่แหละค่ะ น้องก็จะอยู่ที่บ่อใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เล็กนะ บ่อใหญ่อยู่นะ อุ้ย
โอ้เพิ่นไปส่วนตัวเพิ่นไปส่วนตุ๊กติ๊กเห็ดได้น่ะ อันยางนิ้วกลาง ไอ้ขมิ้น แล้วสลางแล้วนะ เขาอันนั้นนะครับเห็นกันอยู่บ่
โตโต้ โอเคนะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ อ้าวโหเพื่อนเยอะเลย ไปกินข้าวก่อนนะ